ที่ทุกคนเป็นตาแซ่บขนาดคนน่ะซีนน่ะ นี่ หม้อไฟอยู่ลุ่มนี่เนาะ มันเก่าแฮงว่ะนี่หม้อไฟนี่ก็ได้ <laughs> ถ้าพอตู้พอนบ่อยู่ก่อนไม่เท่าวะ <laughs> เนาะงามได้งามมาเนาะสุดนี้เนาะ มาสุดก่อนนี่อยากว่าเปียกเลยคนเขามาเอายามฝนเนี่ย เครือตำลิงเจ้ามัดนี่ก็ดีคือกัน กันไว้เนาะ พ่อไปเอาเครือผักตำลิงเอาไว้ไปปลูกพอวะ พ่อก็หู้ในนั้น สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้โตยกำลังสิออกเดินทางไปสวนคนตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงสวยๆที่อากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็ร้อนหลายเลยแหละทุกคนมื้อนี้โตยก็ยังอยู่ที่เฮือนอยู่โตยไปส่งอูไปเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วก็พ่อจอยน่าจะมารับเนาะแล้วก็ บัดนี้โตยได้เอายืมรถแม่ไปส่งแม่คลินิกแล้วก็ยืมรถแม่ไปเอาถังน้ำหมักเนาะทุกคนสิเอาเฮ็ดเป็นถังมูลงัวมูลควายเนาะทุกคนเฮ็ดเป็นนานาเป็นน้ำหมักแบบเป็นปุ๋ยหมักขี้หมักหยังแบบดีๆโดยที่โตยศึกษาจากปึ้มที่ว่าเอื้อยคนนึงที่ว่าเพิ่นเอา มาให้โตยเนาะทุกคนเอาเป็นปึ้มหัวนั้นโตยไปอ่านแล้วก็น่าจะลองไปตาลองเบิ่งโตยเลยมาเอาถังนี้ไปเฮ็ดเป็นถังน้ำหมักเนาะทุกคนป้าที่เราเบิ่งอันนี้แตกแล้วบ่นี่ ยานนำหัวละ บ่เห็นเนาะ มาแล้วต้องเอาไปเบิ่งเนาะแล้วก็ตอนนี้นี่ก็คือป่านตัวง่ายเฮือนนั่นแหละทุกคนตัวเอาอันน่ะบนตากเครื่องแล้วก็มาเบิ่งในรถบัดนี้ คุ้มค่านะไปเที่ยวนี่ <laughs> เบิ่งเครื่องนุ่งตัวทุกคน มีตัวขอเกาะเครื่องมี กระเป๋าเครื่องกระเป๋าคอมแล้วก็ที่สำคัญเอาบอกมีกลับไปคืนทุกคนมันขี้ตัวนะ นะคุณนะคิดฮอดกันแฮง ลงมาสเกออกมาสเกก็อยากไปนำ เหี่ยวใส่รถนะซะเนาะเว้นตายแล้วเนาะ <laughs> มักหมี่ทุกคนตัวคิดว่ามันเป็นแบบพวกแบบลำไส้อย่างประมาณนี้เลยมันแบบว่าบ่กินข้าวกินน้ำ บัดเอามาเฮือนกินข้าวปกติทุกคน <laughs> มันเครียดเฮาออกไปสวนเฮาไปอยู่สวนแล้วเพิ่นน่ะนะออกมาจากอิซาเกะแล้วอิซาเกะอยู่คนเดียวอย่างมานี่แล้วเพิ่นเครียด อิซาเกะอยู่นี่คนเดียวเนาะอิซาเกะอยู่นี่ตัวเดียวเลยแบบว่า มันบ่กินข้าวกินน้ำนะทุกคน ตัวคิดว่ามันป่วยบัดมาเฮือนว่าจะกินข้าวคือเก่าแลนอ้อยต้อยกระดิกกระดิกกระดิกกระดี้แลนนะอิซาเกะโอ้หมามันก็สร้างว่าเฮ็ดสร้างว่าเป็นเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวตัวสิออกเดินทางไปละอิซาเกะก็สิได้อยู่นี่ละทุกคนเบิ่งเครื่องมึงของสะเต็ม อิซาเกะมันคาบมาอิซูซิแม่มันยังบ่ห่วงบักหมี่ซ้ำเนาะนี่ แม่มันยังบ่สนใจลูกมันปานใดซ้ำอิซาเกะมีแต่อิซาเกะแหละเบิ่งแยงมันตลอด ไปแล้วก็หยอกมันตลอดอันนี้แม่เพิ่นได้ทุกคนแม่บักหมี่อันนี้ทุกคนเบิ่งเอา แม่บักหมี่บักน้อยๆบักหมี่พัดตูบักใหญ่ๆซูซิ ซิ <laughs> อันนี้แหละทุกคนมาอยู่กันตัวมันหลายตัวพอละเอาไปไว้สวนน้ำตัวนึงเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนเดี๋ยวตัวเดินทางออกไปสวนเลยก่อน อ่ะทุกคนซัมซาเดี๋ยวจังหน่อยไปเฮ็ดภารกิจใหญ่เนาะทุกคนป๊าดโชว์เบิ่ง จักสิเอิ้นข้าวปุ้นหรือจักสิเอิ้นข้าวซอยข้าวปุ้นซอยถ้าเอิ้นอันนี้เนาะ <laughs> เส้นพัดเส้นข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะรีโนเวทสิ่งที่มีในสวน แต่ว่า
เส้นเข้าปุนนาเข้าซอย
หน้าข้าวซอยนี่เป็นหน้าที่ข้าวซอยไอ้นี่นี่เฮ็ด ไอ้นี่เป็นคนเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะตอนนั้นก็นี่ทุกคนหน้าข้าวซอยใส่แล้วก็โอ้คักได้นี่ มีหยังมีฮอตใส่โมแม่นเนาะ
ไปซอยตอนน้ำมันมันใส่
แซ่บไปกินตอนซี่นี่ เออในเรื่อง กินเอาแห้งก็พอดีมาฮอดพอดีกินข้าวทุกคนตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาประมาณ1 โมงแล้วนะทุกคนเนาะ1 โมง1 โมงสวยละ โอ้
บ่าย 1 โมงไทย
บ่ายโมง บ่าย 1 โมงอยู่ บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอันนี้บ่ายโมงอันนี้
ฮอด 7 โมงก็ 1 ทุ่ม
นั่นเลยวะ เย่
ที่ทุกคนเป็นตาแซ่บขนาดคุณนะซีนะ นี่ ถังที่ว่าเขาออกมาเป็นถังที่มี น้ำมันกระส่วนอยู่ทุกคน มีน้ำมันกระส่วนอยู่เดี๋ยวสิไปหาวิธีเอาน้ำมันออกแล้วก็ ล้างถังดีๆ เอาอย่างฮุกออกน้ำมันออกฮุกน้ำมันออกดีๆแล้วก็ หาสิไปซอกพวกอะไรซื้อมูลงัวมูลควายเลยนะทุกคนเนาะ เอาจริงจังอะไรพอวันนี้นะ
นี่ยังจริงจัง
เจ็ดแค่
เฮ็ดส่วนจริงจังเลย
ตัวนะ เออแต่เฮ็ดได้บ่เนาะ
วันนี้ทุกคน ตัวมาเปลี่ยนแผนเนาะคือสิมาบอกทุกคนฟังว่า เดี๋ยวนี้นี่ก็คือมักซีดาที่ว่า มี FC ทางฝั่งไทยเพิ่นซื้อให้นะมันมีรสชาติที่แซ่บทุกคนถูกปากกับนะมันไผได้กินก็ถูกปากมันไผได้กินก็ว่าแซ่บแล้วก็สั่งมาหลายๆแล้วก็แบบว่า มันบ่มีให้นะทุกคนมันบ่มีส่งให้กับเจ้า เดี๋ยวพ่อเอาเว้นผ่านกล้องมาได้ <laughs> มันบ่มีให้เขาเจ้าตัวเลยคิดว่า แม่บอกให้เลี้ยง ไก่ลาดไก่ลาดนี่ก็เลี้ยงได้อยู่แต่ว่ามันแบบ บ่ฮู้ว่าสิหาตลาดสิเป็นจังได นะ ลาไปเบิ่งว่า คิดไปคิดมาเฮ็ดหยังน้อสิได้เงินคิดมื้อวานนี้ ปลูกสาลีข้าวโพดนี่ก็ให้สัตว์นี่ก็แม่นละ คิดไปคิดมาเรื่องสีดานี่ คนกินและคนสั่งหลายนะทุกคนตัวเลยคือรู้สึกว่าอยากเฮ็ดเป็นสวนสีดาหลายกว่า สิมาต่องาเอา พวกเก่าๆอะไรทุกคนมาแล้วก็ สิขยายอ้อมไปทางนั้น คิดว่าให้มันเต็ม แล้วก็พวกกันนะมันยังมีอีกทางข้างพอ มันสิมีช่องว่างอ่ะทุกคนมันสิมีช่องว่างกกสีดาหากกสีดา เรายังสามารถเอาแบบกกสาลีไปหยอดใส่ทางข้างทางกลางมีหยังทางข้างทางหยังไปใส่มันสุดหั้นน่ะ มันแบบทางข้างพวกกกสีดานี่ก็สามารถเฮ็ดปลูกพืชอันอื่นได้ว่าซั่นซะแล้วก็ มันปลูกร่วมกันได้นะทุกคนแล้วก็แบบปลูกพืชระยะสั้นว่าซั่นซะทางข้างกกสีดา มักสีดามันระยะยาวอยู่เลยทุกคน ก็รู้สึกว่าน่าลองน่าลองเนาะทุกคนเนาะ มาแล้วสิหาวิธีตอนกิ่งเอาตอนกิ่งตอนงาอย่างไปดีๆเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์อีกว่า อุปกรณ์ตอนกิ่งนะ มันมีคือครีมนะ หั่นแก๊บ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 แล้วก็เอาริ้วมันออกนะครีมริ้วออกนะทุกคนตามที่ว่าเคยไปเรียนนำไอ้โรดสอนหั่นแหละทุกคนแล้วก็อยากไปเบิ่งวิธีการปรุง ยาเร่งฮากนะทุกคนยาเร่งฮากนี่ต้องมีสำหรับเรื่องสิตอนกิ่งพวกอะนะมักซีดาเนาะ ซ้ำนี่นี่น่าจะตอนกิ่งได้แล้วทุกคน น่าจะตอนกิ่งได้อีหลีซ้ำนี่
ได้งาดัวงาน่ะยอดมัน เพราะมันเป็นมากมันบ่เป็นอยู่งายอดนี่เป็นอยู่แต่งา เข่างามัน
เฮาเซากินมากมันก่อนบ่พอ
เฮ้อ
เฮาเซากินมากมันก่อนปิดซะ
เจ้ากินมากมัน ไอ้เจ้าเฮ็ดหยัง
ยังสิหลายต้นนึงก็เอาไว้จงไว้หน่วยนึงซะคันอยากกิน ต้นมันบ่เยอะจักเทื่อ
เออแต่มันเยอะมันจักเดือนนึง
ไปเทียบเบิ่งต้นคนอื่นเพิ่นเยอะล่ะ ฮะ
มันได้จักเดือนนึง
หลายเดือนแล้ว
สูงสุดก็4 เดือน5 เดือน
ประมาณนั้นล่ะ โอ้คักเว้ยอันนี้นี่เอาทูมานั่งพี่
นั่นแหละ
มานั่งพี่แม่
เอาเรือเจ้าอยากอยู่อันนั้นเด้
เอามานั่งน้ำกัน มีคนเดียวให้สร้างกินเนาะ
คลิปเดียวเอาคลิปเหมือนกันโอ้
<laughs> เสียบแง่เฮ็ดอันนี้ให้
เดี๋ยวจะยับปัญญานั่นเด้
เอาตู้นี้ไป
มืดละวะหน้านี่ยังหลายอยู่อ่ะ
เบิดแล้วดิแบ่งกันนั่นนะแล้วจังสิบอก
เนี่ยจะมานั่งข้างนี้เลย โตมานั่งเลย
เดี๋ยว เนี่ยได้ปรุ
หาทาง
งแล้วกัน
หลักๆคือหาทางเอา รถไถก่อนเนาะทุกคนเนาะรถไถนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ มาควนดินเมียงรถไถอาจจะเป็นรถไถน้อยอย่างกะยา
รถไถคาไทยบอกเขาเดี๋ยวนี้คันดินเดียวเดียวเดี๋ยวนี้เนี่ย
มักดินคือเขาเว้าก่อน แต่ว่าต้องได้เสียเวลานะเฮาก็ มักไว้หลายๆทางหรอกเฮาก็ไปเฮ็ดทางอื่นฮะเฮ็ดทางอื่นฮะ มักแบบว่ามักไปพวกมูลงัวมูลสัตว์นี่ก็ใช้เวลา30มื้อทุกคนหรือว่าเดือนนึงเนาะ ซัวสิแบบ เป็นไส้หั่นน่ะ เขาเจ้าว่าห้ามเด็ดขาดห้ามเอาไว้ใส่ก่อน เพราะว่า แล้วก็ห้ามแบบว่าห้ามเติมเอา มาเติมชุดนึงแล้วห้ามแบบ10ก็เฮ็ดมักไว้10มื้อแล้วห้ามเอามูลงัวมาใส่เพิ่มคันเอามาใส่เพิ่มแสดงว่าเราต้องได้นับหนึ่งใหม่ อย่างว่านี้ เดี๋ยวไปแล้วจึงสิไปเอาอะนะ หาซอกซื้อ มูลสัตว์นำกันก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน กินแล้วก็ เตรียมหาทางออกไปเลยนะทุกคน หรือว่าถ้าห้างเอาน้ำมันออกจากถังก่อน โอ้ทุกคนเลยกำลังว่าสิเอารถฮุนไดออกไปใช้งานเนาะทุกคนไปว่าสิไปเอา พวกมูลงัว เอาไปเอามาหม้อไฟเมิดทุกคนเลย ติดจักรก็ติดบ่ได้ คันสิเอาไปซากกะกุ้มบ่โดนดอกเพราะว่า หรือว่าสิลองเอาไปซากก่อนบ่จัก
ส่วนเด้อ
เสร็จแล้วหม้อไฟมัน
มองไฟอยู่ข้าง
หม้อไฟอยู่ลุ่มนี่เนาะ
นั่นติ
มันเก่าแฮงว่ะนี่หม้อไฟนี่ก็ได้
โดนอะไร อาการ
เสือนมือเลย อันมือแล้วเด้อหั่น
เออเห็นมือเลย
อันมือเลยเท่าเดียว
เอาหูเลย
ตาย ยังบ่มีเงิน
ไทยบ่มอเนี่ย
หึ
ไทยบ่มอแบบเป็นไหมไทยไก่ได้เลย
ถ่ายรูปเอาติ
ไทยเอาอันน่ะ
ถ่ายไปเฮ้อเขาเบิ่งติเฮ้อเจ้า
เออไทยแล้วไปซื้อมือนะ
ช่วงนี้แดดแห้งๆทุกคนตอนนี้นี่เป็นเวลาช่วงเดือน3เนาะคือเห็นสภาพตอนตัวมาบุกเบิกดินอยู่นี่ใหม่ๆขนาดทุกคนเลย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงนี้แหละทุกคนตัวมาเฮ็ดแล้วก็ช่วงประมาณ เดือน ประมาณมื้อปีใหม่ทุกคน ประมาณช่วงปีใหม่ตัวได้มาขุดพวกลักห้วยวันนี้แต่ว่าช่วงแบบจูดพวกนี้ละแม่นประมาณวันที่5ที่6นี่แหละทุกคนเนาะแล้วก็มาขุดลักหัวพอดีมื้อปีใหม่จื้อได้ดีเลยเนาะลักหัวตัวนี้แหละทุกคน เรียบไปนี่พอดีได้ปีนึงละ โซนนั้นกับป้าที่โทคมบ่ฮ้อน อย่างเงี้ย ตะกี้มาเฮ็ดช่วงนี้แหละอย่างเงี้ย
เฮ็ดห้วยเลย
แมนเฮ็ดเหือแล้วก็มาบุกเบิกมาบุกป่า ข่อยกับพ่อสองคนเป็นโควิดอีกสมัยนั้น อากาศนั้นนี่เลย
เฮ็ดเวียกช่วงนี้มันเฮ็ดยาก <laughs> งานมันไปยากงานมันไปซ่ามันฮ้อนนี่
อากาศกันนั้นนี่เลยตอนนั้นน่ะ
คันเราเฮ็ดเวียก
ป้าที่โท
มันบ่ฮอดยามนี่คือตีเฮามา
ช่วง
เอ้าที่เขาเดินซี่แล้วดิ
เดือนหนึ่งหัวมา
บ่มือคุณลักหัวพนว่ามือพอดีมือปีมือลักคุณลักหัวนะ คุณรักหัวเรายังไปเมื่อยอยู่หุ่นอยู่ดิ <laughs> ทางบุกเบิกทางจูดกองฟืนทั้งอันนั้นเพราะว่ามันฮ้อนแฮงเด้จูดกองฟืนมันไหม้ง่ายโอ้ ฟืนน่ะไหม้ง่ายอยู่คนผัดสิตายได้ป่ะนี่มันฮ้อนแฮงนะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวตัวสิไปฮอดบอลเอาขี้งอขี้ควายก่อนเนาะเดี๋ยวตัวสิไทยบรรยากาศให้ทุกคนได้มาเบิ่งน้ำกันเนาะ ต้องได้เอาจริงเอาจังกับการเฮ็ดสวนแล้วบ่นี่ บ่มีเดินบ่มีอันเดินละเนาะ บ่มีงบเดินละ
ปวดปวดแล้วให้อ่ะ
สบายดีโต๊ะ
เออสบายดี
มาเอาขี้งัวนำนี่นะ
อืม
สุดก่อนมาแม่ตู้เพิ่นว่า มาเอาเถอะหน้าเดี๋ยวแม่ตู้สิแถมให้เด้อแม่ตู้
อืมแถมก็แถม
<laughs> ถ้าพอตู้เพิ่นบ่อยู่ก่อนแม่เฒ่าวะ
ปวดปวดมันปวดเป็นกองเป็นกองแล้วค่ะ
<laughs> ไป จัดการเลยเฮาบ่เสียเวลาละเดี๋ยวก็ฮอดยามอ่ะนะเกือบไกลอีก
คนไปชนาบ่แม่นน้อย
เดี๋ยวตัวสิเอาอะนะทุกคนจากที่ตัวอ่านอยู่ปึ้มจากอะนะ เอื้อยเพิ่นที่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นซื้อมาให้นะทุกคนละเพิ่นบอกว่ามีการ เว้าเรื่องขี้โดยเฉพาะเลยตอนนั้นตัวก็เคยอ่านแล้วเดี๋ยวนี้ตัวเมื่อวานนี้ตัวมาอ่านรอบสองเลยแบบว่ามาฮอดมื้อนี้ตัวเลยแบบว่า อ่ะจังไหนก็ตั้งใจสิเฮ็ดละก็เลยแบบ ลงมือเลยเนาะทุกคนเนาะโดยการเอา มูลที่ ทั้งเอาตัวแห้งและเอาตัวเปียกตัวแห้งนี่เขาเจ้าอยู่บอกในปึ้มก็คือเอาไว้สำหรับการหมักดินโดยเฉพาะ แต่ว่าสำหรับมูลที่เปียกๆแบบนี้เพิ่นสิเอาไว้สำหรับ เฮ็ดอันน่ะน้ำหมักชีวภาพนะทุกคนเนาะเอาไปแบบใส่ถังไปปนกับน้ำอย่างประมาณนี้แต่ว่าใส่มูลแห้งได้บ่เป็นน้ำหมักได้คือกันแต่ว่าต้องได้ใช้ปริมาณที่มันหลายกว่าเก่าเนาะแต่คันแบบใส่แบบนี้ หนึ่งก็คือเป็นไวสองก็คือ บ่ต้องใส่ปริมาณหลายคือกับตัวแห้งเนาะทุกคนเนาะ
จกส่วนนี้มัน
เอาจัดจานเลยไอ้แง่เฮาบัดนี้
นี่ละมาลุย
เดี๋ยวค่อยสิเอาตัวเปียกเอาประมาณสอง
เป่าอ่ะ
เป่าก่อน
เอานี่ละ
แม่นเอาสำหรับเอาตัวเปียก ตัวเปียกนี่เอาไว้ไปเฮ็ด เป็น ตัวหมักเนาะมา ตั้งใจเฮ็ดสวนแล้วได้บัดนี้ จริงจังแล้วบัดนี้นะ
โอ้เฮ็ดแท้เนาะ
แต่ว่าเฮ็ดนะเฮ็ดตัวนี้นี่เฮาเฮ็ดแบบว่านะ เฮาเฮ็ดแบบปลอดสารเคมีเลยทุกคนเด้อเฮาบ่ได้แบบว่า เฮ็ดเป็นตัว ใส่เคมีเนาะทุกคนเนาะตัวนี้นี่เฮ็ดแบบปลอดสารเคมีเลย
จังซี่ไหมมันจะสิใส่คนละคนนะก็เดี๋ยวว่าจะสิจับให้
บ่ค่อยเอาสำเร็จซำนึง
นี่อ่ะ
เฮาก็สิตั้งขึ้นคือเก่า
สะอ่อนนั่นอยู่ลุ่มที่นั่นบอกงามพุ่นน่ะ
เนาะงามแท้งามบานเนาะชุดนี้เนาะ มาชุดก่อนนี่อยากมาเปียกเนาะทุกคนเฮามาเอายามฝนนี่ อย่างนี้เป็นยามแล้งแล้วนี่
อีหยังก็เจ้าว่าขี้เป็นหยังก็ที่ว่าอันน่ะ
ละอ้อมข้อแล้วเข้าบ่ได้
ให้ที่ให้ค่อยเบิ่งอันนี้
ฮะ
ที่ว่าให้เบิ่งอันปึ้มอันนี้หยังก็ขี้เป็นหยังก็
ขี้เป็นยาวิเศษ
<laughs> ขี้เป็นยาวิเศษ
ขี้เป็น ใจเป็นอะนะเขาคิดว่าเป็นหัวใจหลักของการเฮ็ดเกษตร แต่ว่าได้
ละอ้อมข้อแล้วเข้าบ่ได้
เนาะไม่เท่าเนาะ
เออว่าเดี๋ยว
เมียง
เราอ้อมข้องเราเข้าบ่ได้
เอาตัวมันเปียกก่อนบ่เจ้าเว้านี่
แมนสองเป่าเขาเอาตัวเปียกแล้วอีกเป่าอื่นเขาเอาตัวแห้ง
แห้ง อันนี้ไปมาร์กเนาะ
แมนเอาไว้ไปหมักเฮ็ดน้ำ
กับคุณยางแดงอ่ะโอ้ย
หด ตัวนี้นี่ได้
ยา
แต่ตัวแห้งเขาเอาไว้ไปปรุงดิน
เปียกก็เปียกแท้ไปเลยเอาเนี่ยเนาะ
ขาว อันนี้คือเฮ็ด
เปียกแล่ๆตอนนี้แหละจึงงาม
คุณมักอันนี้กะ
มันไล่เป็นเป่าอะ
เฮ็ดคุณ
แมนว่าเป็นเป่า
บ่มคุณมักโอ
โอ้ไม่เท่าเอ้ย้
ปัดผสมกับเครื่องมือ
คือว่าทางเข้าไปหลายบอล
โอ้ไม่เท่า รอดปานทหารเก่าเลยเว้ย
จักคน
ตอนนี้พวกเขาเอารถเขามาแล้วเนาะมื้อนี้นี่ก็ได้อยู่สาวเป่าพอดีได้22เป่าไม่ตู้แถม2เป่าว่าซั่นเด้
เขา
ได้22เนาะไม่ตู้เนาะ
สองเขาสี่ตรงนั้นก็ยังบ่เอาตังเอาตังเอาที่เบิดหลายแล้ว
อ๋อ ฮะ
ตั้งมันโยกมันบ่ได้หลายก็ให้ชวดขึ้นดิ
เขาที่ยองแล้วมัดเอา
เออ เออเออ
เดี๋ยวมัดตอนนี้ก็
อืม
มันเร็วก่อน มายกขึ้นมา
คือมีฮอนได้บ่
ได้บ่คนเดียว
เออคนได้
ผู้เดียวยากเลย
มือนี่ติดจักบ่ได้อ่ะ
โอ้เจ็บกูเลย
เธอเอารถอันนี้มาวะ
เอาก่อน
เดี๋ยวรถฮอนได้มา
แล้วคนได้บ่เป็นอย่างกันเรือมันมือเดียวติดจักบ่ได้ ที่มันมอไซค์มืดว่างั้นน่ะ
เจ้าบ่แม่นไทยปักหลายพุ่นเนาะ
แค่องศา
เออ
สาชัยบุรีคือกัน
แม่นก็เป็นเส้นทางเดียวกัน
ฝากไปเถอะ
นั่นแหละ แต่แถวสัญญามันเส้นทางเดียวกันเลยเนาะ
อันนี้ก็ลูกชายตัวบ่
อันนี้ลูกชาย
อันนี้เด็กอะ
อันนี้ก็ลูกเลี้ยง
โอ้ยลูกเลี้ยงก็ซ้ำลูกเฮา
เออ คู่นักเลยล่ะ
ตัวใด
หนักใจเพราะเอาฟ้าก่อน
เนี่ยบ่ได้พอยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย มันง่ายๆระวังเด้อเจ็บหลังเด้อ
เจ็บเอวเลย
หัวตั้มมันเข้ามึงอีก
เอาพอกิ้งไปเต้นนี่แล้วเขาจะขึ้นไปแปลงกับเป็นตัวเอว พอเฮ็ดเอาพอจังนี่
เบิกกันเป้า
เอวเขามัน
เป้า มันบุเปียกมันก็บ่นักนะเป้าเปียกมันนัก
เอาขึ้น เออตัวนี้คือนี่
มาเอาเร็วนี่นะ
เอาโยนขึ้นเลย ไหนโยน
มาเอาเร็วนี่หนักแค่หนักว่า
นี่แหงอุ้ยเจ้าพอสีหกสูง
อันนี้จะให้อยู่วะนี่
ไปหามทางนี้บ่
อันนี้นางจะให้อยู่วะ
นักเลยพอแล้ว
มันเต็มรถหรือตี
พอวะ
เบิ่งรถก่อน
พอแล้ว พอแล้วเสียเมียนมาให้นี่
จะเอาไปน้ำเลยล่ะวันนั้นมาเท่าไหร่ถึงอันนั้นก็ได้
เอาไว้นี่บอก
มาเท่าไหร่คนอย่างที่มาให้เอาไหม
ฝากไว้นี่เนาะ
ไว้นี่ก่อน
ปลาตัวนี้เอาไว้ตีนเด้อพอเด้อมัก
เสือไปไว้ให้เด้อบ่เป็นหยังเด้อ
นี่เลยรถ ดูหรอ
ประกันรถ นี่ให้
มัดพอดีแค่
บ่ยากดอกปั่นพ่อปั่นน้ำ
กล่องก้นใส่กล้องลูกอยู่ ไปก่อนเดี๋ยวแล้วลูกเทศเอง
ตัวก็ใหญ่ละกองก็ได้บ่เห็นดอก
เห็นบอสตัว อันมัดบดีนะนู่นแตะออกหรอก
รุดติ
รุดเขาว่าเขามัดแน่นตั้งเนื้อมันรุดเด้
บอกว่าทำอีกก้นหลังๆนี่พวกข่อยบ่ได้มัดที่เจ้าเว้าดิ
นั่นนะ
มัดประจำ เอานี่เนาะ
เอาไหมกัน
งามพยายามบ่
ไปวันนี้ไปหาควยพันแล้วเลยไป
เอาไป เห็ดอันนี้ก็ได้อย่างก็
เอาผ้าเอา
เอาไปตอนกิ้งนะ
ไป
โอ้ยบ่ได้
รอ
ได้หรอ
โซลาร์เซ่ได้ขุยมะพร้าว
ก็ไปแล้วแหละ
ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็ยาเลี้ยงหาก ยาเลี้ยงหากกับนี่เนี่ยกะปิ
กะปิว่ะ
กะปิเอฟ150
เออ
ผสมกัน แป้งนัวใส่ในก็ได้ เอ๊ะบ่ได้อันนั้น ใส่อีหลี
เออ เอาไปหันก้นไปด้านนี้
เรายังไม่ได้เลยนะ
เอาเพาะ บ่เพาะเอาไว้ลุ่มมา เออ ครับ ห้ากันนั้นห้ากันนั้นเอาละ
เรียบร้อยเอาเดี๋ยวให้พ่อไปเอา
เดี๋ยวยัง
นี่เนาะทุกคนเนาะก็คือได้ขี่งัวทั้งหมดอยู่ประมาณ24เป่าเนาะทุกคนก็ถือว่าเต็ม หลังรถเลย <laughs> ล้อก็พอได้อยู่เนาะทุกคนเนาะข้างหน้าก็อยากโยกขึ้นแน่แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะทุกคนส่วนเขาอยู่ใกล้ๆนี่หีบเอาไปแล้วเอาลงพร้อมบ่ให้ไว้อยู่ดนอันนี้นี่พ่อไปตัดเอาเครือตำลิงเจ้ามัดนี่ก็ดีขึ้นกันไว้เนาะ พ่อไปเอาเครือผักตำลิงเอาไว้ไปปลูกพอว่าพ่อก็หูในอันเครือนึงที่ว่ามันตัดแล้วมันมีน้ำมันนะ
มียัง
เครือแล้วเขามีน้ำเขาโลสปาร์กเป็นน้ำกินเลยนะ เคยตี ฮะ
เรือ
อันนั้นเห็นไอ้คำสี่อาคาน้อยเนาะเห็นไปตัดเครือมาป้าทีโดเอาโลใส่ปากกินบดบดบด
เจ้าทำมีเส้นเดียวอยู่อะ
เส้นเดียวนี่ละ
เส้นเดียวมัดกล้วย
<laughs> โอเคเนาะ
แถมอีก
บ่มี
โอเคเนาะทุกคนเนาะ ป้าทีโดพอไปตัดเอาไม้มาเนี่ย
แถมอีก ไม่หกหวาน
ใน6 วัน
เออ
ขอเฮอปูขึ้นซะตัวเก่าเห็นตายแคลตอยู่
ไอ้มันเป็นย่ามมันน่ะ
หอนยามอะไรวะนี่
นี่ เดี๋ยวนี้มันย่ามมันแล้ว
ที่จริงเอาเสื้อนะพวกกันสากตาขี้เหงื่อเราเอาเสื้อน่ะดีๆแล้วหดน้ำดีๆโอ้คักอยู่ นี่เนาะทุกคนเนาะตัดเอาไว้ไปปลูกคันมันขึ้นก็ได้กินนอแซ่บๆเนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนแล้วเจอกันที่สวนเนาะ เฮ้ตอนนี้เราก็คือมาฮอดสวนเราเรียบร้อยแล้วเนาะเราสิเอามาไว้บริเวณหน้าคอกหมูทุกคน
จนกระทั่งเขา
ที่จริงนี่ตัวว่าอยากซื้อหมูพวกอนนา หมูลาดมาเลี้ยงนำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าคอกนี่ค่อนข้างว่าใหญ่เติบอยู่นี่ อยากเอามาเป็นของตัวเองเพราะว่าอันนี้เป็นของพ่อเนาะทุกคนเนาะ ป้าทีโด หนึ่งวันมาต่อมบักหลาย เอาหัวอาหารไก่มามันกินน้ำตีนี่พ่อ เอาหัวอาหารไก่เก่ามาให้มันกินน้ำตี หนึ่งวันตอมขี่หลายเทวาสนะ เนาะ ออดแอดออดแอดเต็มเนาะ มันก็ขี่เป็นบอลนี่เด้หมูนี่ก็ได้ มันมาขี่ได้แถวนี้แล้วก็แถวนั้นมันสิเป็นบอลยูเนาะทุกคนเนาะ นี่มาทุกคนเดี๋ยวตัวซีพากันเอา ปุ๋ยพวกนี้ลงกันเนาะทุกคนเนาะวันนี้นี่ก็โอ้ยกลุ่มได้อีกเงาเอาเว้นเนาะ มือเปื้อน
เอาอันนั้นลง
<laughs>
อันนี้เดินยามันยังอีกเหรอ
อันนี้เฮ็ดเป็นบอลวางกันเนาะทุกคนเนาะอยู่บริเวณใกล้ๆบ่อแหนแดงเลยโอ้บ่อแหนแดงตัวนั้นแบบ บ่ได้มุงเนาะทุกคนเนาะบ่ได้มุงพวกอันนะผ้าสแลนมันเลยแบบแดงมันแดดร้อนเกินไปแน่แล้วมันก็ เป็นบ่อไม้นะทุกคนเนาะคันแบบมุงผ้าสแลนนี่โอ้สุดงามเลย เนาะ ที่จริงเอาไว้ข้างๆนี่น้ำก็ได้เด้นี่ เอาเนาะ พอดีมันห่มพร้อม ตัวสิหาหม่องที่ว่าสิเฮ็ดเป็นบอน ปุ๋ยหมักก่อนเนาะบางทีตัวสิเฮ็ดอยู่บริเวณต่อตัวนี้สิเอามาเฮ็ดเป็นพาสแลนเฮ็ดเป็นหม่องก้าเบี้ยไม้ว่าซั่นๆเนาะทุกคนเป็นโฮงก้าเบี้ยไม้อยู่หั่น
เจ้า
เนาะอีกไว้โอกาสหน้าเนาะ
เออเขาไปเกลือไก่กัน
โอเค พ่อคือบ่ไปเกลือเพิ่นกับเราจะเอาลง
เกลือ
เออพ่อไปเกลือมันแล้ว
เคยพ่อไปเกลือซะเพิ่นสิห้ามก็ลงกับเรา
แล้วพ่ อจะแบ่งอันนี้มันรัก
นัก เดี๋ยวตัวเองสิเอาลงก่อนเนาะทุกคน
ให้เขาเก็บละ ยังเหรอ
มีแต่เกลือกันแหละเก็บสิไปเก็บก่อน
หัวไปเส้นแหละมันเนาะ
แซ่บบ่ จำได้บ่
เออ
แซ่บบ่
แล้วทั้งดุมแท้มันโบกมันสูงเนี่ย น้ำบ่
เฮ้ยงามแล้ว
มันเสียไหลมาก่อน
ฮอดเราจะโยนลงเลยจับก้น
แม่น แสงน้ำเพิ่นได้งาม
เดี๋ยวนี้เว้นมากำงามเลยนะ
โอ้ สิได้ไข่เปาหนึ่งก่อนไปใส่อันนั้นค่อย ใส่ลานพักเพื่อน งานไม่ ตัวเลย ไหลมาก่อน
โยนเลยนะ
ตรงกับปืนก่อนอีกฝั่งหนึ่งพอละ ยามันเอาทุกคนนั้น
เออแถวนี้เขาเอาห่างมาโค้งอีกก็ได้ เป็นก้นเป็นหัวบ่
แมนสลับกัน
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บไข่เนาะทุกคนเนาะไก่ตัวใดซับ
พอเป็นพวกออกมาไว้ให้
มันมีไก่ตัวหนึ่งนะอยู่แถวนี้มันมักซับหมูนะน่าจะคอกนี่นะคือมาเอามาไว้อีกละ
พอออกมาไว้น้ำกัน
โต้ซับมือไว้กัน ตัดชกทั้งสองเลือดออกไปเลยดิ
ซับตัวซับวะ
เออซับตัวซับไปกันเบิ้ง
มันก็อันนั้นอีก
ตัดชกทั้งสองก็เลือดสะมันเลย
มันก็ตายอีกเลย ตัว
นี่นะทุกคนเนาะ มักซับก้นหมูเนาะทุกคนเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือได้เวลาเก็บไข่มื้อนี้เก็บมื้ออื่นเก็บแล้วก็สิเอาไป ไว้สิเก็บไปเฮือนเนาะมื้ออื่นเนาะสิเอารถไปส่งแม่แล้วก็สิไปเอารถจักรมามื้ออื่นนี่แล้วก็ได้เวลาเก็บไข่ไปส่งแม่เลยเนาะทุกคนเนาะมื้อนึงนี่ซองนี้นี่ได้จักแตะซองนี่อย่างเงี้ย
เจ็ด
ได้ประมาณ7ทุกคนปกติที่เฮาได้เฮาสิได้ประมาณ
แปดเตะเก้าเตะหัว
เฮาสิได้ประมาณ9แตะ9แตะปลายเกือบ10แตะ
แต่ก้อนเบื้องนี่ได้ก็เบื้องนั้น
แม่น
เดี๋ยวนี้เบื้องในเบื้องในก็เบื้องนั้นเดี๋ยวนี้
โอ้
เบื้องนั้นหลาย
เบื้องนี้มันป่วยหลายเดียว ไก่ป่วยนะทุกคนบ่ไหวน้ำไก่ป่วยพี่ลึกคนเนาะเรื่องเฮ็ด อันนี้นี่โอ้มื้ออื่นนี่ต้องได้มาเว้าเรื่องอนามัยนี่ก่อนบ่ซั่นแมงวันกระหึ่มแท้
อีกแล้วส่วน
เอา
ไปนอกก่อน
ส่วนพวกนี้ไปแล้วก็ไปตากแดดไว้เนาะทุกคนเนาะตากแดดไว้เบิ่งไก่สองตัวได้อาบน้ำ
ส่วนมัน
เขียมป่วยอีกแล้วนะนี่เห็นบ่น้ำมันหัวนะ น้ำมันหัวล่ะเฮ็ดให้หลังแบบไก่เปียกเบิดละ เจ้าหน่อยก็ป่วยอีกแล้วนี่ มันเปียกแล้วนี่ นี่อันนี้ก็เริ่มหยดใส่หลังละ มันอันตรายนะทุกคนพวกน้ำพวกนี้สมมุติเราเฮ็ดดีเรามีพวกทางนอกนี่เฮ็ดให้มันเปียกเนาะมื้อหน้าก็สิได้เอาไก่พวกนี้ขังไว้ต่างหากเฮ็ดคอกต่างหากเนาะอาจจะเฮ็ดไว้แจใดแจนึงเนาะทุกคน นี่มันเริ่มหลายแล้วเด้นี่ไก่ <laughs> มาแต่ไอ้โลดนี่ไข่ฝั่งนี้ก็ยังหลายอยู่หน่วยอยู่ทุกคนมึง เห็นบ่ หลายหน่วยเติบอยู่เด้ทุกคน เนาะ ส่วนของตัวโยย สองล้อพาเลาะ แต่ว่า <laughs> เงินทั้งหมดมีแต่ของพ่อกับของแม่เนาะทุกคนเนาะกะพ่อแม่ได้กะโอเคแล้วเนาะทุกคน เอาเนาะทุกคนเนาะแม่นไผที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพ่อพาไอ้แง่พากันไปเอา ปุ๋ยเนาะทุกคนถ้าเบิ่งตอนต่อไปเด้อว่าตัวสิเฮ็ดจังไดกับมันเนาะทุกคนตัวได้เบิ่งไปอ่านปึ้มอย่างเรียบร้อยละสิไปเฮ็ดขั้นตอนการหมักดินแล้วก็ เฮ้ยอุกใจเรื่อง บ่มีอันไถต้องได้เอาจกขุดๆๆเอาแหละทุกคนเนาะพวกดินแข็งๆอยู่บริเวณนั้นเนาะเดี๋ยวตัวพาไปนิดนึงก่อนเนาะ นี่แหละทุกคน ดินเขตนี้เนี่ยที่ว่าเป็นดินที่ตัวสิได้มา ปรับปรุงยังไงเนาะทุกคนเนาะมันเป็นดินทุกคนเบิ่ง ดินแข็งดินแก่นเบิ่งนะทุกคน กาตามที่ เราเคยเห็นเนาะเพิ่นกะ ขุดๆนิดนึงแล้วก็เอาน้ำมักพวก มูลงัวมูลควายมาแล้วก็มาใส่ตอนนี้ปรับปรุงยังไงเอาขี้งัวขี้ควายใส่แล้วก็น่าจะได้เอามาไถที่จริงเอามาว่านกบกันเลยก็ได้คือกันเนาะคันมีรถไถว่าซั่นซะเนาะ คันมีรถไถก็มาว่านกบกันเบิดนี่ คิดนี่มันเบิดทุกคนเบิ่งดิน แข็งๆเห็นบ่เป็นดินทรายแบบนี้ต้องได้ปรับปรุงยังไงนะทุกคนเนาะนี่ เขตนี้แม่นเบิด อันนี้นี่กับมื้อหน้านี่ก็สิได้มาเบิ่งละ สิได้มาซับๆค้นๆมาแปลงดีๆเนาะทุกคนเนาะบางทีก็อาจจะเป็นเมื่อคืนนี่แหละ เพราะว่าตุ้ยมักเฮ็ดเวียกช่วงกลางคืนหลักช่วงแรงๆนะทุกคนมันแบบว่า สบายใจนะทุกคนเนาะมันสบายดี เย็นสบาย เขตนี้สิมาขุดๆเอาละกะพวกต่อพวกอย่างนี้ก็เอามาสิมาเผาใหม่นะทุกคนเพราะว่ามีจุดที่ว่ามันบ่ทันใหม่แน่จุดที่ใหม่แน่ผสมปนเปกันไป ต่อพวกนี้แหละทุกคน ตอนนี้ทุ่งๆเอานั่นมาซับๆแล้วก็ เผาดีๆแล้วก็ดินพวกนี้ก็สิขุดสะแถวนี้ มีรถไถก็สิมาไถแต่ว่าคันบ่มีรถไถก็สิเอาจกมาขุดๆก่อนเนาะทุกคนเนาะ ดินพวกนี้นี่ก็ดินดีอยู่ได้ทุกคนเนาะ อันนั้นนำ อันนี้นี่ก็ต้องได้แปลงอันนั้นก็ต้องได้แปลง ต้องได้ปรับปรุงยังไงทุกคน วันนี้ตัวสิมาตั้งใจเฮ็ดดีๆแล้วเนาะมื้อหน้าก็สิไปเอาใหม่เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ต่อขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี